ภายใต้ท้องน้ำอันกว้างใหญ่ ที่ลึกลงไปใต้มหาสมุทรนั้น ได้มีสถานที่แห่งหนึ่งซึ่งดูรกร้าง และไม่มีเหล่านาคอาศัยอยู่เลย สถานที่ตรงนั้นดูกว้างใหญ่พอสมควร และมีตำหนักปรักหักพังอยู่สองสามหลัง ตำหนักที่อยู่ใต้ท้องน้ำนั้นถูกทำลายจนพังและถูกปล่อยทิ้งไว้แบบนั้น ทั่วบริเวณจึงเต็มไปด้วยสาหร่ายต้นใหญ่ ขึ้นปกคลุมอยู่ทั่วไป และปลายของใบสาหร่ายสีเขียวได้ชูชี้แกว่งไกวไปตามกระแสน้ำที่พัดผ่าน ชวนให้บริเวณนั้นดูลึกลับและน่ากลัว ตรงบริเวณตำหนักร้างใต้ผืนน้ำ จะไม่ค่อยมีพญานาคตนไหนแวะเวียนเข้าไป และที่ตรงนั้นก็มีเรื่องเล่ามาช้านานแล้ว ซึ่งนาคที่มีอายุหลายร้อยปีมักจะเล่าให้ลูกหลานฟังว่าสถานที่แห่งนั้น จะมีพญานาคตนหนึ่งกำลังหลับไหลอยู่ แต่เมื่อไหร่ที่มีนาคล่วงล้ำเข้าไป นาคตนนั้นก็จะชะตาขาด เพราะนาคที่สะกดตัวเองให้หลับไหลอยู่ข้างใน จะตื่นฟื้นขึ้นมาและจัดการฆ่านาคที่ล่วงล้ำเข้าไปในเขตของตน จนระยะหลังมานี้ จึงไม่ค่อยมีพญานาคตนไหน แวะเวียนเข้าไปแถวนั้น เพราะทุกคนต่างก็รู้เรื่องราวที่เล่าต่อกันมาเป็นอย่างดี พญานาคที่หลับไหลอยู่มีชื่อว่าท้าวมันตนาค เขาเป็นนาคที่อยู่ในวัยหนุ่ม ถึงแม้จะหลับไหลมานานถึงสามร้อยปีแล้วแต่เขาก็ยังอยู่ในวัยหนุ่มเหมือนเดิม เพราะช่วงที่หลับไหลอยู่นั้น ร่างกายในรูปลักษณ์ของนาคจะแข็งทื่อเป็นหิน และเขาจะกลายร่างเป็นนาคาตัวใหญ่ ก็ต่อเมื่อถูกรบกวนหรือมีใครล่วงล้ำเข้าไปในเขตตำหนัก ด้วยเจตนาที่ไม่ดี เมื่อตอนที่เขาได้หลับไหลไปในช่วงแรกๆก็มักจะมีนาคหลายต่อหลายตนเข้าไปเพ่นพ่านในบริเวณนั้น ซึ่งท้าวมันตนาคก็ได้ตื่นและขับไล่ออกไป แต่หลังจากนั้นก็ยังมีนาคอีกหลายตนที่ต้องการเข้าไปดู และต้องการของบางอย่างจากที่ตรงนั้น ตามที่ได้ยินได้ฟังมา ทำให้ท้าวมันตนาคจำเป็นต้องฆ่าทิ้งเสียเพื่อปกป้องสิ่งที่เขาจำเป็นต้องปกป้อง หลังจากที่มีนาคได้ถูกฆ่าไปหลายตนแล้ว ก็ทำให้นาคตนอื่นๆที่คิดจะเข้าไปยุ่มย่ามต้องหยุดความคิดเอาไว้ และนานๆครั้งถึงจะมีนาคใจกล้าบางตนล่วงล้ำเข้าไป แต่สุดท้ายก็ไม่ได้รอดกลับออกมา และแล้วในวันหนึ่ง ก็ได้มีนาคีสาวตนหนึ่งได้ว่ายน้ำหลงเข้าไปในบริเวณตำหนักร้าง โดยที่เธอไม่รู้เลยว่านั่นคือที่ที่ท้าวมันตนาคหลับไหลอยู่ นาคีสาวตนนั้นได้ออกมาท่องเที่ยวกับบรรดาญาติๆที่เป็นวงวานเดียวกัน ซึ่งในความเป็นจริงเธอไม่ได้อยากจะมาเลย แต่เพราะทนการรบเร้าจากท่านลุงและท่านป้าไม่ได้ เลยต้องติดตามออกมาด้วย นาคีสาวตนนี้มีชื่อว่าพี่ลาลาดนาคี ซึ่งสถานที่พักของบรรดาวงวานที่มาท่องเที่ยวด้วยกัน ก็ต้องผ่านเส้นทางที่รกร้างแห่งนี้ด้วย หลังจากที่ว่ายน้ำกันมาถึงที่แห่งหนึ่ง ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากสถานที่รกร้างนั้น ท่านลุงก็บอกให้ทุกตนพักผ่อนก่อน เพราะในแถบนี้จะมีสาหร่ายมากมายที่มีรสชาติอร่อย เธอและนาคีรับใช้ก็ได้แยกย้ายกันไปว่ายน้ำเล่น และหาสาหร่ายกินเป็นอาหาร เพื่อปล่อยให้ท่านลุงและท่านป้าได้พักผ่อน พี่ลาลาดนาคีได้ว่ายน้ำห่างออกไปเรื่อยๆ จนกระทั่งมาถึงบริเวณรกร้างที่ถูกปกคลุมไปด้วยสาหร่าย นาคีสาวรู้สึกแปลกใจ และเมื่อมองเห็นตำหนักปรักหักพัง เธอก็ยิ่งสนใจสถานที่แห่งนี้มากขึ้น เธอจึงว่ายน้ำเข้าไปอย่างช้าๆ พี่ลาลาดนาคีได้ว่ายน้ำเข้าไปจนถึงตำหนักหักพังหลังแรก หลังจากที่มองดูซากพังๆของตำหนักแล้ว เธอก็พอจะรู้ว่าตำหนักหลังนี้ คงจะสวยงามเป็นอย่างมาก เมื่อตอนที่ยังไม่ผุพังอย่างที่เห็น และด้วยความอยากรู้อยากเห็น นาคีสาวก็ว่ายน้ำตรงเข้าไป ที่ซากของตำหนักหลังใหญ่ที่อยู่ด้านในสุด เมื่อไปถึง นาคีสาวก็รู้สึกแปลกใจกับรูปร่างของบางอย่าง ที่ขดตัวแข็งทื่ออยู่ข้างๆกับตำหนักหลังนั้น และเมื่อนาคีสาวว่ายน้ำเข้าไปดูใกล้ๆ จู่ๆพื้นดินในบริเวณนั้นก็สั่นไหว และมีกระแสน้ำพุ่งกระจายจนขุ่นคลัก และบางอย่างที่กำลังขดตัวแข็งอยู่นั้น ก็โผล่พุ่งเข้าใส่เธอทันที นาคีสาวตกใจและรู้ถึงภัยอันตราย เธอจึงรีบว่ายน้ำหนี แต่ช้าไปเสียแล้ว เพราะท้าวมันตนาคที่ได้กลายร่างเป็นนาคาตัวใหญ่โตนั้น ได้โผล่เข้าทำร้ายเธอทันที ท้าวมันตนาคได้ใช้กำลังที่มีอยู่ กระแทกเข้าที่ร่างของนาคีสาว จนร่างของนาคีสาวได้ลอยไปชนเข้ากับตำหนักที่ผุพังหลังหนึ่ง เธอนั้นรู้สึกเจ็บ จนร่างของนาคีได้กลายเป็นมนุษย์ทันที เธอพยายามกระเสือกกระสนคลานหนี ส่วนท้าวมันตนาคเอง เมื่อเห็นร่างของคนที่เขาได้เข้าจู่โจมทำร้าย กลับกลายเป็นร่างของหญิงสาว เขาก็หยุดนิ่งทันที แต่จู่ๆก็มีแสงสว่างวาบพุ่งเข้าใส่ตัวท้าวมันตนาค จนร่างของพญานาคที่ดูใหญ่โตนั้น ม้วนงอด้วยความเจ็บปวด เขาค่อยๆหยุดนิ่งพร้อมกับร่างอันใหญ่โตก็ค่อยๆลอยลงสู่พื้น ถึงแม้ว่าเขาใกล้จะหมดแรงลงแล้ว เขาก็ยังพยายามว่ายน้ำตรงไปยังที่ที่เขาขดตัวหลับไหล แต่ก็ไม่ทันการ เพราะทั้งท้าวมันตนาคและพิลาลาดนาคี ต่างก็เห็นพญานาคตัวใหญ่โตตนหนึ่ง ที่ร่างนั้นค่อยๆกลายเป็นมนุษย์ ยืนอยู่ตรงจุดที่ท้าวมันตนาคเคยนอนหลับไหล ร่างของชายผู้นั้น ได้ก้มลงหยิบสิ่งของบางอย่างขึ้นมาถือไว้ และกระหยิ่มยิ้มย่องด้วยความดีใจ พร้อมกับหัวเราะออกมาเสียงดังลั่นไปทั่วบริเวณนั้น ในที่สุด ข้าก็ได้ครอบครองมัน เขี้ยวแก้วราชัน หมดเวลาครอบครองของเจ้าแล้วมันตนาค ชายผู้ที่พิลาลาดนาคีนั้นคุ้นเคยเป็นอย่างดี ได้เดินเข้าไปหาท้าวมันตนาคอย่างช้าๆเมื่อไปถึงเขาก็ได้ยกเขี้ยวแก้วราชันนั้นขึ้นมา พิลาลาดนาคีรู้ด้วยสัญชาตญาณแล้ว ว่าท่านลุงของเธอจะต้องฆ่าพญานาคที่นอนหมดแรงอยู่อย่างแน่นอน เธอเลยรวบรวมกำลังที่มีอยู่โผตัวเข้าไปขวางเอาไว้ ได้โปรดท่านลุง อย่าทำเขาเลย นี่มันเรื่องอะไรกัน ได้โปรดช่วยหลานด้วย หลานเจ็บเหลือเกิน นาคีสาวอ้อนวอนขอเพราะไม่อยากให้ท่านลุงของเธอทำร้ายท้าวมันตนาค และได้ขอร้องให้ช่วยเธอด้วย เพราะเธอนั้นรู้สึกเจ็บปวดไปทั่วร่างกายเช่นกัน แต่ท่านลุงของเธอกลับรู้สึกโกรธเคืองขึ้นมา ที่เห็นเธอพยายามปกป้องท้าวมันตนาค เขาเลยสะบัดหน้าหนี และกลายร่างเป็นพญานาคตัวใหญ่โต พร้อมกับว่ายน้ำจากไป หาทางกลับเองนะหลานสาว ข้าได้สิ่งที่ข้าต้องการแล้ว ขอบใจที่ช่วยเหลือ พี่ลาลาดนาคีรู้สึกงุนงงกับสิ่งที่ท่านลุงของเธอพูดตอนที่ว่ายน้ำจากไป เธอได้แต่นิ่งอึ้ง และตัวนั้นก็งองุ้มด้วยความเจ็บปวด นี่มันเรื่องอะไรกัน ข้าไม่เข้าใจ เจ้าไม่ต้องเข้าใจดอก ทั้งหมดนี้เป็นแผนการของลุงเจ้าทั้งหมด เขาใช้เจ้าเป็นเครื่องมือหลอกล่อให้ข้านั้นเผลอตัว จนสามารถทำร้ายข้าได้เมื่อข้าไม่ทันได้ตั้งตัว ท้าวมันตนาคที่กลายร่างเป็นชายหนุ่มได้พูดออกมา พี่ลาลาดนาคีจึงค่อยๆหันไปมอง และเธอก็เห็นว่าชายหนุ่มที่มีรูปร่างใหญ่โตนั้น กำลังนั่งพิงโขดหินด้วยอาการอ่อนแรง เขามองเธอด้วยอาการนิ่งเงียบ จนนาคีสาวต้องหลบสายตา เพราะเธอรู้สึกผิดที่ได้ว่ายน้ำเข้ามาในที่แห่งนี้ จนทำให้ท่านลุงของเธอตามมาได้ และเกิดเรื่องราวทั้งหมดขึ้น ข้าขอโทษ ข้าไม่ได้ตั้งใจจะให้เป็นแบบนี้ ข้าเข้ามาที่นี่ ไม่ได้มีเจตนาร้ายเลย ข้าขอโทษ ข้ารู้ ไม่เป็นไร ท้าวมันตนาคเอ่ยเบาๆ พี่ลาลาดนาคีเองก็ได้หันไปก้มศีรษะให้ เป็นเชิงขออภัยและทำความเคารพ หลังจากนั้นเธอก็พยายามยันตัวลุกขึ้น แต่ด้วยร่างกายที่บอบช้ำ จึงทำให้เธอเดินเซไปหลายก้าว และเริ่มมีเลือดไหลออกมาจากจมูก ท้าวมันตนาคที่นั่งมองอยู่นั้น ก็ได้พยายามยันตัวลุกขึ้นยืนเช่นเดียวกัน หลังจากนั้นเขาก็บอกให้หญิงสาวเข้าไปใกล้ๆเขา แต่พี่ลาลาดนาคีกลับไม่กล้าเดินเข้าไปใกล้ เพราะเธอยังหวาดกลัวเขาอยู่ ท้าวมันตนาคจึงเดินเข้าไปหาเธอเอง แต่หญิงสาวก็ก้าวถอยออกไปเรื่อยๆ เจ้าไม่ต้องกลัวข้า ข้าเพียงแต่อยากจะรักษาเจ้าเท่านั้นเอง ท้าวมันตนาคบอกกับพี่ลาลาดนาคี และเมื่อไปถึงตัวของหญิงสาว เขาก็ได้คายบางอย่างออกมาจากปากของเขา ซึ่งสิ่งนั้น ดูเหมือนดวงแก้วใสๆ เมื่อพี่ลาลาดนาคีเห็นเข้า เธอก็เบิกตากว้างและมองเขาด้วยแววตาที่คาดไม่ถึงว่าเขานั้นจะช่วยรักษาเธอด้วยวิธีนี้ เพราะดวงแก้วใสๆที่ท้าวมันตนาคคายออกมานั้น คือดวงจิตรักษาของนาคาที่มีฤทธิ์จากการบำเพ็ญเพียร และเอาไว้ใช้รักษาตนเองในยามที่บาดเจ็บสาหัส ซึ่งถ้าเป็นการรักษาตัวเองเขาก็แค่คายออกมาแล้วนำไปวางในจุดที่เจ็บปวด หรือประกบเข้าที่หน้าอกข้างซ้าย หลังจากนั้นอาการบาดเจ็บก็จะหายดีเป็นปลิดทิ้ง แต่ถ้ามอบดวงจิตรักษาให้กับผู้อื่น ผู้ที่ได้รับการรักษาจะต้องกลืนเข้าไป และพี่ลาลาดนาคีก็รู้ดีในข้อนี้ เพราะเธอเคยได้ฟังเรื่องดวงจิตรักษา จากนาควัยชราที่ได้เล่าให้เธอฟัง พอเธอได้เห็นมันด้วยตาของเธอเอง เธอจึงไม่อยากจะเชื่อว่าสิ่งนี้มีอยู่จริง และในตอนนี้เธอก็ไม่อยากให้เขารักษาเธอด้วยวิธีนี้ เพราะเขาเองก็จะบาดเจ็บสาหัสเช่นเดียวกับเธอ ไม่ ข้าไม่รักษาก็ได้ ท่านเองก็บาดเจ็บเช่นเดียวกัน ท่านเก็บไว้รักษาตัวท่านเองเถิด ท้าวมันตนาคมองหญิงสาวด้วยความประหลาดใจ ที่เธอได้พูดออกมาแบบนั้น เพราะนานมากแล้วที่เขาไม่เคยได้รับน้ำใจจากนาคตนอื่นๆนับตั้งแต่ที่ตรงนี้ถูกทำลาย และท่านพ่อท่านแม่กับน้องสาวของเขา รวมทั้งวงวานทั้งหมด ก็ได้ถูกเข่นฆ่าเพื่อแย่งชิงเขี้ยวแก้วราชัน ซึ่งเป็นสมบัติตกทอดกันมาในตระกูลของเขา และเขาก็ต้องต่อสู้เพื่อเอาตัวรอด หลังจากนั้นก็จำต้องสะกดตัวเองให้หลับไหล เพื่อเฝ้ารอเวลาทำลายเขี้ยวแก้วราชันตามคำสั่งของพ่อ ก่อนที่จะตายจากไป ตั้งแต่เขาสะกดตัวเองให้หลับไหล จนผ่านมาสามร้อยปีแล้ว เขาก็พบเจอแต่เหล่านาคที่ต้องการจะฆ่าเขา เพื่อแย่งชิงเขี้ยวแก้วราชัน และเขาเองนั้น ก็ไม่เคยได้ยินคำพูดอันนุ่มนวลและเต็มไปด้วยความห่วงใย จากใครแบบนี้มานานแล้ว พญานาคหนุ่มจึงรู้สึกถึงความอบอุ่นที่นาคีสาวมีให้ เขาเลยส่งยิ้มอย่างอ่อนโยนไปให้กับเธอ ขอบใจที่เป็นห่วงข้า แต่เจ้าจำเป็นต้องรักษาตัวก่อนข้า ไม่อย่างนั้นเจ้าอาจจะตายได้ และไม่ต้องเป็นห่วงข้า ข้าไม่เป็นไร หลังจากที่พิลาลาดนาคีได้กลืนดวงจิตรักษาเข้าไปแล้ว เธอก็รู้สึกมึนงงและง่วงนอนอย่างมาก ท้าวมันตนาจึงบอกให้หญิงสาวไปนอนหลับพักผ่อนที่ตรงข้างโขดหิน หญิงสาวก็ทำตามอย่างว่าง่าย เธอเดินด้วยอาการโซเซไปยังโขดหิน และเมื่อท้าวมันตนาคเห็นเธอเดินแบบนั้น เขาก็รีบเข้าไปประคองและพาเธอไปนอน ร่างของเธอเอนนอนลง แล้วเธอก็หลับไหลไปในทันที และร่างของเธอก็กลายเป็นนาคีนอนขดตัวอยู่ ชายหนุ่มที่ยืนมองอยู่นั้น ก็อมยิ้มน้อยๆ เพราะเขารู้สึกถูกใจนาคีสาวตนนี้อยู่เช่นกัน หลังจากนั้น ท้าวมันตนาก็ได้กลายร่างเป็นนาคา และนอนอยู่เคียงข้างพิลาลาดนาคีที่ตรงข้างโขดหินนั้น ทั้งคู่นอนหลับไปนานหลายวัน และเมื่อพิลาลาดนาคีรู้สึกตัวตื่นขึ้น เธอก็เห็นท้าวมันตนาคที่อยู่ในรูปกายมนุษย์ ยืนกอดอกมองซากปรักหักพังด้วยท่าทางที่นิ่งเงียบ และชายหนุ่มเองก็หันมามองหญิงสาวที่กำลังนั่งมองเขาอยู่ เขาจ้องมองหน้าของหญิงสาว จนรู้ได้ว่าเธอนั้นหายดีแล้ว ส่วนพิลาลาดนาคีเองก็รู้สึกแปลกใจ ที่เห็นท้าวมันตนาคไม่มีอาการบาดเจ็บหลงเหลืออยู่เลย ทั้งที่เขาเองก็บาดเจ็บไม่ใช่น้อย และไม่ได้รักษาตัวเองด้วยดวงจิตรักษา ชายหนุ่มเห็นอาการขมวดคิ้วของหญิงสาว เขาก็อมยิ้มอย่างเอ็นดู ข้าบอกเจ้าแล้วว่าข้าไม่เป็นไร ทีนี้เจ้าจะบอกข้าได้หรือยัง ว่าลุงของเจ้าไปที่ใด พิลาลาดนาคีรู้สึกอึดอัดใจ เธอรู้ดีว่าถ้าบอกออกไป ท้าวมันตนาคจะต้องตามไปจัดการกับท่านลุงของเธออย่างแน่นอน แต่เมื่อท้าวมันตนาคบอกว่าเขี้ยวแก้วราชันนั้น จะทำให้บ้านเมืองของเหล่านาคปั่นป่วนได้ ถ้าตกไปอยู่ในมือของนาคที่ไม่มีศีลธรรม และโลภมากถึงต้องการมีอำนาจ เขาผู้นั้นก็จะใช้อิทธิฤทธิ์จากเขี้ยวแก้วราชัน เข่นฆ่าเหล่านาคด้วยกันเพื่อสร้างอำนาจให้กับตนเอง ท้าวมันตนาคได้เล่าให้พิลาลาดนาคีฟัง ว่าตอนนี้ก็ถึงเวลาที่เขาจะทำลายเขี้ยวแก้วราชันแล้ว เพราะพ่อของเขาได้สั่งเอาไว้ ว่าต้องรอให้ครบเวลาสามร้อยปีเขาถึงจะทำลายเขี้ยวแก้วราชันทิ้งได้ เขาจึงจำเป็นต้องสะกดตัวเองให้หลับไหล และคอยปกป้องไม่ให้นาคตนไหนเข้ามาขโมยไปได้ และตอนนี้ก็ครบเวลาแล้ว หากเขาไม่รีบทำลายทิ้งเสีย ท่านลุงของเธอจะต้องนำไปใช้ในทางที่ไม่ดีอย่างแน่นอน เมื่อหญิงสาวได้ฟังเรื่องราวทั้งหมด เธอจึงยอมบอกทุกอย่างให้ท้าวมันตนาครู้ หลังจากนั้นทั้งสองก็กลายร่างเป็นพญานาค และว่ายน้ำไปด้วยกัน ท้าวมันตนาคและพิลาลาดนาคีได้แหวกว่ายสายน้ำ จนมาถึงณที่แห่งหนึ่ง ซึ่งพิลาลาดนาคีบอกว่าท่านลุงท่านป้ากับนาคอีกหลายตนจะมาท่องเที่ยวและพักผ่อนกันที่นี่ เมื่อท้าวมันตนาคสำรวจดูโดยรอบ ก็มั่นใจว่าท่านลุงของพิลาลาดนาคีได้พาวงวานกลับไปหมดแล้ว เขาจึงให้หญิงสาวบอกทางแก่เขา เพื่อไปยังที่อยู่ของตระกูลของพิลาลาดนาคี แม้หญิงสาวจะไม่สบายใจนัก แต่ก็จำใจแหวกว่ายนำทางท้าวมันตนาคไปยังที่อยู่ของเธอ และเมื่อไปถึง ทุกอย่างก็เป็นไปตามที่ท้าวมันตนาคคิดไว้ ท่านลุงของพิลาลาดนาคีนั้น กำลังรวบรวมเหล่านาคาที่มีฤทธิเดชเพื่อหาทางแย่งชิงอำนาจ และแต่งตั้งตระกูลของตัวเองขึ้นเป็นใหญ่ ท้าวมันตนาคเห็นสถานการณ์ไม่ค่อยดีแล้ว และเขากลัวว่าจะไม่ทันการ เพราะถ้าท่านลุงของพิลาลาดนาคีได้ใช้อิทธิฤทธิ์จากเขี้ยวแก้วราชัน เขาก็จะไม่สามารถยับยั้งอะไรได้เลย มีสิ่งเดียวที่เขาจะทำได้ตอนนี้ คือแย่งชิงเขี้ยวแก้วราชันกลับมาและนำไปทำลายให้เร็วที่สุด ท้าวมันตนาคก็ว่ายน้ำพุ่งเข้าไปหากลุ่มท่านลุงของพิลาลาดนาคีทันที แต่หญิงสาวก็ได้มาดักหน้าเขาเอาไว้ เขาเลยต้องหยุดชะงัก และกลายร่างเป็นมนุษย์ อย่ามาห้ามข้าเลย ข้าก็เล่าเรื่องราวให้เจ้าฟังทั้งหมดแล้ว ข้าจำเป็นต้องทำ ข้ารู้ แต่ข้าอยากให้ท่านเจรจากับท่านลุงของข้าก่อนได้หรือไม่ ท้าวมันตนาคนั้นรู้ดีว่าคงจะเจรจากันไม่ได้อย่างแน่นอน แต่เขาก็รับปากพิลาลาดนาคี และเขาได้บอกกับหญิงสาวว่าให้หนีไปซ่อนตัวอยู่ห่างๆจากที่ตรงนั้นเสียก่อน หลังจากนั้นเขาก็เข้าไปแสดงตัวและขอเจรจาด้วยดีๆแต่ก็เป็นไปตามที่เขาคิดไว้ เพราะท่านลุงของพิลาลาดนาคีได้ลงมือจัดการกับเขาทันที ซึ่งเขาเองก็ระมัดระวังตัวอยู่แล้วจึงหลบหลีกได้ หลังจากนั้นท้าวมันตนาก็ตอบโต้กลับอย่างไม่ลดละเช่นกัน และเขาก็ได้ฆ่าเหล่าวงวานของพิลาลาดนาคีไปหลายตน และเมื่อเขาจะถึงตัวท่านลุงของพิลาลาดนาคี เขากลับตกใจกับการกระทำของนาคาตนนั้น เพราะท่านลุงของพิลาลาดนาคีได้ใช้วงวานของตนเองให้เป็นที่กำบังรับอาวุธจากเขา จากนั้นท่านลุงของพิลาลาดนาคีก็ได้ระเบิดที่อยู่ของตัวเองทิ้งจนหมดสิ้น ทำให้เหล่านาคานาคีที่เป็นวงวานทั้งหมดที่อาศัยอยู่ที่นั่น ตายหมดทุกตน ท้าวมันตนาคเองก็ได้แต่นิ่งอึ้ง เมื่อเห็นเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นต่อหน้าต่อตาของเขา เขาไม่คิดว่าท่านลุงของพิลาลาดนาคีจะต้องการครอบครองเขี้ยวแก้วราชัน จนไม่สนใจวงวานของตัวเองเลย และพิลาลาดนาคีที่ออกมาจากที่ซ่อน พอได้เห็นสภาพอันยับเยินของที่อยู่วงวานของเธอ หญิงสาวก็ร้องไห้น้ำตาไหลพราก ทำไมถึงเป็นแบบนี้ เขี้ยวแก้วราชัน เมื่ออยู่ในมือของนาคชั่วร้าย นาคตนนั้นก็จะยิ่งแสดงด้านร้ายของตนเองออกมา ไปเถอะ ข้าจะต้องรีบไปตามหาลุงของเจ้าให้พบ ก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไป หลังจากนั้นไม่นานท้าวมันตนาคก็ตามหาท่านลุงของพิลาลาดนาคีจนพบ ทั้งคู่ได้ต่อสู้กันอย่างดุเดือด และท้าวมันตนาคก็ฆ่าอีกฝ่ายได้สำเร็จ พร้อมกับแย่งชิงเขี้ยวแก้วราชันกลับมาได้ หลังจากนั้น ท้าวมันตนาคก็ว่ายน้ำกลับไปยังที่ของตนเอง แต่พิลาลาดนาคีก็ได้แต่ยืนนิ่งอยู่ข้างๆร่างของท่านลุง เพราะเธอนั้นไม่รู้จะไปที่ไหนได้ที่ที่เคยอยู่ก็ถูกท่านลุงทำลายจนหมดสิ้นแล้ว และญาติมิตรของเธอก็ไม่มีหลงเหลืออยู่เลย หญิงสาวยืนซึมอยู่ตรงนั้น ส่วนท้าวมันตนาคนั้น ก็รีบกลับไปยังที่อยู่ของตนเอง และได้ทำลายเขี้ยวแก้วราชันจนไม่เหลือซาก จากนั้นเขาก็ได้ซ่อมแซมตำหนักที่หักพังด้วยอิทธิฤทธิ์ของเขา จนตำหนักหลังหนึ่งก็ตั้งขึ้นอย่างสง่างามท่ามกลางสาหร่ายสีเขียว และร่างอันใหญ่โตของเขาก็ได้กลายเป็นพญานาคกระโจนแหวกว่ายน้ำออกไปจากตำหนัก ท้าวมันตนาคได้กลับไปหาพิลาลาดนาคีณตรงที่เขาได้ฆ่าลุงของเธอแต่เขาก็ไม่พบหญิงสาวแล้ว เขาจึงตามไปยังที่อยู่ของเธอ และเมื่อไปถึง เขาก็เห็นพิลาลาดนาคีนั่งซุกตัวร้องไห้ อยู่ท่ามกลางซากปรักหักพัง ท้าวมันตนาคได้กลายร่างเป็นมนุษย์ และเดินเข้าไปหาเธอและบอกให้เธอนั้นไปกับเขา แต่หญิงสาวไม่ยอมไปด้วยเพราะเธอยังไม่ไว้ใจเขามากพอ แม้ท้าวมันตนาคจะขอร้องสักแค่ไหน และบอกเหตุผลว่าเธอจะอยู่ตนเดียวไม่ได้ เพราะเธอไม่ใช่นาคาแต่เป็นเพียงแค่นาคี ซึ่งหญิงสาวเองก็ไม่ยอมไป จนเขาจำเป็นต้องบังคับเธอโดยการกลายร่างเป็นนาคาและโอบรัดหญิงสาวเอาไว้ แล้วแหวกว่ายพาไปยังที่อยู่ของเขา เมื่อมาถึงหญิงสาวก็ต้องแปลกใจ ที่ได้เห็นตำหนักสวยงามหลังหนึ่ง เธอได้แต่ยืนนิ่งจ้องมอง ส่วนท้าวมันตนาคนั้น ได้เข้าไปขดตัวอยู่ตรงที่เดิมที่เขาเคยสะกดตัวเองให้หลับไหล เมื่อหญิงสาวหันไปเห็น ก็ได้แต่ยืนจ้องมองเจ้าของตำหนักอย่างตัดพ้อ เพราะอย่างไรเสียเธอก็คงจะต้องอยู่คนเดียวในตำหนักแห่งนี้ เธอยืนก้มหน้านิ่ง โดยที่ไม่เห็นว่าท้าวมันตนาคได้กลายร่างเป็นมนุษย์ และได้มายืนอยู่ใกล้ๆกับเธอ ทำไมถึงทำหน้าเศร้าอย่างนั้นเล่า จะอยู่ที่นี่หรืออยู่ในที่ของข้า อย่างไรข้าก็ต้องอยู่ตนเดียวอยู่ดี เจ้าไม่ได้อยู่แค่ตนเดียว ข้าจะอยู่กับเจ้า แต่ท่านจะสะกดตัวเองให้หลับไหลไปอีกไม่ใช่หรือ ใครบอกเจ้า ข้าก็อยู่กับเจ้าแล้วนี่ไง จากนั้นมาท้าวมันตนาคก็ได้ครองคู่กับพิลาลาดนาคี และมีลูกหลานสืบต่อวงวานอีกหลายตน